โอเคเด็กๆมาดูกันมาดูกัน บ้านไหนยังเสียงดังอยู่ปิดไมค์ก่อนเร็วเพื่อนฟังไม่รู้เรื่อง
อ่ะดูเลยดูเลย
บ้านใครเอ่ยบ้านใครยังวุ่นวายกับการไหว้อยู่อะนะคะครูขออนุญาตปิดไมค์เลยเนาะปิดไมค์ให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องวันนี้เรามาทบทวนโจทย์ปัญหา2ขั้นตอนการบวกลบคูณหารละคนนี่แหละ2ขั้นตอนนะคะนี่ครูก็มีโจทย์มาให้นักเรียน โจทย์มานักเรียนอ่านโจทย์ดูโจทย์นะคะ ดูโจทย์แล้วก็พิจารณาโจทย์สิว่าหนูจะหาคำตอบโดยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนี่หนูนิดต้องการซื้อหนังสือ3เล่ม ราคาเล่มละ299บาทหนูนิดมีเงินเพียง550บาทหนูนิดต้องเก็บเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ใครได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วยกมือบอกเลยค่ะตอบเลยส่งเสียงมาเลยใครเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้ว ผิดถูกไม่ว่ากันแต่ไม่คิดเลยนี่ก็แล้วแต่ต้องใช้คำนี้เนาะจะให้ครูไปดุด่าว่าหนูไม่เอา
รู้ ได้แล้ว
ได้แล้วโอเคเยี่ยมมากเลย
ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
ได้ว่าไงคะ
ได้เอา3ไปคูณในวงเล็บเอา3ไปคูณ 299
เปิดวงเล็บขึ้นมาเปิดวงเล็บขึ้นมาก่อน3 คูณ
อ๋อ คูณ299
299
แล้วก็เอาไป
นอกวงเล็บวิธีอะไร
ไปลบค่ะ
เอาไป ลบ 550
ลบ 550
เท่ากับสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนถูกไม่ถูกถูกไม่ถูก
ถูก
ทุก
<laughs> ถูกต้องนะครับนะคะเอาไปเล้
เย
ยนี่เขียนประโยคสัญลักษณ์ถูกเอาไปเลย1คะแนน
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
เย้
นะคะสมมุติว่านี่คือการสอบเอาไปเลย1คะแนนอ่ะต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือแสดงวิธีทำจำได้เปล่า
คุณได้ข้อลอกหัดใจ จำได้
เขียนว่าอะไรก่อนเขียนตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บก่อนเขียนว่าอะไรอ่ะ
เล็บ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
วงเล็บเหรอคะก็
ใช่
เราซื้อหนังสือ
ดูสิ ในวงเล็บเขาพูดถึงอะไรอ่ะ
หนูนี้
หนูนิด
หนูนี้ต้องการซื้อหนังสือ3
ต้องการ
เล่ม
เขียนเลยค่ะหนูนิดครูนี่แหละ
ต้องการ
หนูนิดต้องซื้อห
ต้องการซื้อ
ซื้อหนังสือ
นังสือ3 เล่ม
3เล่ม
เล่มละ
ราคาเล่มละ299
เล่มละ299บาท
59
แพงจังหนังสือ
วันนี้เป็นวันที่หนูสั่งครูได้นะคะหนูเป็นคนพูดครูเขียนให้บอกมา
เพราะว่าเนื่องจากงานตรุษจีน
<laughs> วันนี้เป็นวันตรุษจีนให้อั่งเปาโดยการ จะเป็น คนรับคำสั่งหนึ่งวัน
ภาพ
อาม่าเขียนว่าอาม่าให้เงิน
เดี๋ยวสิอย่าพึ่งสิ
หนูนี่ต้องซื้อหนังสือ
ทำไงทีเนี้ยเขียนตรงนี้เสร็จแล้วทำยังไงคะในวงเล็บเนี่ย
สามเล่มเล่มละ
อาม่าให้เงินหนูนิด
หนูนิดมี
เดี๋ยว
500
หาคำตอบในวงเล็บก่อนในคำตอบต้องเขียนว่าอะไร
ก็ คำตอบก็ต้องเขียนว่าคูณไม่ใช่ คำตอบ
หนูนิดซื้อหนังสือทั้งหมด
หมด
หนูนิดต้องการซื้อหนังสือทั้งหมด
ทั้งหมด กี่บาท
ถ้ามีการคูณหรือการบวกในวงเล็บให้ใช้คำว่าทั้งหมดมาช่วย
กี่บาท
ในการเขียนนะคะตรงนี้ก็จะบอกว่าหนูนิด
หนูนิด
ต้องก
ต้องการ
การ
ารซื้อหนังสือย้ำคำเดิมนี่แหละแต่เพิ่มคำว่าทั้งหมดเข้าไปเพราะว่าเราคูณไง
ซื้อ ทั้งหมด
ทั้งหมดคูณออกมา
กี่บาท
897 บาท
299คูณ 3เป็นเงินกี่บาท
897
ใช่ป่ะ9 3 27ทด2 9 27 28 29 3 2 6เป็น78โอเค897บาทนี่คือค่าหนังสือนะ
เย้ ถูก
เราสรุปค่าหนังสือในวงเล็บเสร็จแล้วเราต้องเขียนนอกวงเล็บค่ะค่าอันนี้คืออะไรคะ550บาทนี่คืออะไร
ลบ
ต้องลบ
รู้แล้วว่าลบต้องเขียนว่าอะไรล่ะ
ต้อง
ซื้อ
หนูนิด
เขียนว่าหนูนิด
หนังสือ อีกค่ะ
มีเงิน
เหลือเงิน
หนูนิด
หนูนิด
มีเงินอยู่
มีเงินเพียงมีเงินเพียง
ห้าร้อยห้า
550 บาท
550 บาท แล้วบรรทัดสุดท้ายเขียนว่า ต้องเก็บหนูนิดต้องเก็บเงินเพิ่มใช่ไหม
ตอนนี้ต้องเก็บเงินเพิ่ม
หนูนิดต้องเก็บเงินเพิ่มอีกนะคะ
กี่บาท
ไม่ต้องเอากี่บาทมาหนูนิด ต้องเก็บเงิน
340
เพิ่มอีกเพิ่มอีกเอาทำไงคะนำเลขอะไรมาทำไงกัน
บาท
เอา 505เอา 897 มาลบ550
800 ลบ 80 850 5
สรุปแล้วต้องเก็บเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย300
347
40
47 47
347
347 บาทสรุปคำตอบด้านล่างว่าหนูนิด
300ต้อง
ต้องเก็บเงิน
เก็บเงินเพิ่มอีก 300
ต้องเก็บ เพิ่มอีก 347 บาท
เก็บเงินเพิ่มอีก
340
300
347 บาท
347 บาท
คุยไม่ได้เขียน300เลย
347 บาทนะคะ อ่ะ ต่อด้วย ปึ้งปึ้งตึ้ง ดูค่ะ โจทย์ปัญหา
เก้าอี้สอง
ดูโจทย์ปัญหาค่ะ
แล้วก็
แล้วบอกประโยคสัญลักษณ์มา ถ้าใครไม่มั่นใจหนูก็แกะรอยค่ะ ดูจากคำถามสุดท้ายของโจทย์ปัญหานั้นๆ ทั้งหมดกี่ตัว ทั้งหมดเกิดจากการนำมาทำไงกัน
ลบ
ลบ
ทั้งหมด
ทั้งหมดก็
ไม่คูณก็บวก ไปดูข้อมูลซิว่ามันจะคูณหรือมันจะต้องบวก ข้อมูลมีกี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งบอกเป็นอะไรมา ส่วนที่หนึ่งบอกเป็นอะไร
25คูณ20ค่ะ
เนี่ยส่วนที่หนึ่ง เนี่ยส่วนที่สอง เอาสองส่วนนี้มาทำยังไงกัน ไม่บวกก็คูณ บอกมา เครื่องหมายนอกวงเล็บคือ
25คูณ20
อันนี้ในวงเล็บ อันนี้ในวงเล็บว่า25คูณ20
20ลบ
ครูถามนอกวงเล็บวิธีอะไร เหลือเก้าอี้อยู่อ่ะ เหลือคือผลของการลบ
ลบค่ะ
แต่เขาถามกลับ
ลบ
ลบ 300
เขาถามเอ้ย เขาไม่ได้เขาไม่ให้เราหาว่าเหลือกี่ตัว แต่เขาถามหาทั้งหมด เขาบอกส่วนที่เหลืออยู่แล้วเขาถามหาทั้งหมด
อืม
วิธีอะไร
บวก
บวก ถูกต้อง เพราะเหลือคือผลของการลบ ถามหาทั้งหมดแล้วก็บวกกลับ บวก300เนี่ย ได้คำตอบนะคะ จำหน่อย จำด้วย มันบางทีมันต้องใช้คำว่าจำด้วยแหละ คณิตศาสตร์มันไม่ใช่ว่า เข้าใจเพียงอย่างเดียว เข้าใจและต้องจำด้วย ถามว่าสูตรคูณถ้าเราไม่จำเราจะท่อง เราจะได้ไหม เราต้องท่องจนเราจำได้ใช่ไหม เราเข้าใจแหละว่ามันคืออะไรอ่ะ มันวิธีการทำไงอ่ะ แต่ผลของการคูณอ่ะ เราก็ต้องสูตรคูณเราก็ต้องท่อง เราต้องจำด้วย คณิตศาสตร์ต้องจำด้วย หนูขี้เกียจอ่าน ขี้เกียจท่อง ขี้เกียจจำ หนูก็ไม่ได้อ่ะ เรียนเลขไม่ได้อ่ะ อ่ะ รู้แล้วว่าประโยคสัญลักษณ์คือวงเล็บเปิด 25คูณ20 ถามว่า 25คูณ20 คือจำนวนอะไร จำนวนอะไร
จำนวนเก้าอี้ห้องสอบ
เออ ถูกต้อง เก้าอี้ที่จัดห้องสอบค่ะ เนี่ยเขาจัดเก้าอี้สำหรับผู้เข้าสอบไง แสดงว่าเขาจัดห้องสอบใช่ไหม เก้าอี้ที่ใช้ในการจัดห้องสอบเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย เก้าอี้ห้องสอบทั้งหมด เฉพาะห้องสอบนะ เก้าอี้ห้องสอบทั้งหมด นี่คือเก้าอี้ห้องสอบในวงเล็บ แต่เก้าอี้ทั้งหมดมันคือเอาเก้าอี้ที่จัดในห้องสอบและที่เหลืออยู่ข้างนอกมารวมกัน มาแสดงวิธีทำค่ะ วิธีทำจำวงเล็บได้ไหมว่าตัวเลขว่าอะไรบ้างวงเล็บเปิด25คูณ
คูณ
คูณ
20
20
สี่
บวก 300
วงเล็บปิดบวก300
ตัวเลขในวงเล็บ 25คืออะไรคะจัดห้อง
เท่ากับเท่ากับ
แม่บ้าน
สอบ
จัดเก้าอี้สำหรับห้องสอบ
แม่บ้านจัด เก้าอี
เอ้ย้
ห้องสอบ
สำหรับ
กับห้องสอบ
เอาคำสั้นๆจัดกี่ห้องคะ
25
25ห้อง
25ห้อง
ห้องละ
ห้องละ20
20ตัวเราก็บอกจำนวนที่จัดทั้งหมดก่อน แม่บ้าน
แม่บ้าน
จัดเก้าอี้ทั้งหมด
มีทั้งหมด
เก้าอี้ห้องสอบทั้งหมด นะคะบอกก่อน
500
นำ25มาคูณ20เท่ากับเท่าไหร่
5 มาคูณ20เท่ากับ
500
500ตัว
500
ค่ะ
เฉพาะเก้าอี้ห้องสอบเนี่ย500ตัวแล้วทำไงต่อ
มาบวก 300
บวก
300อยู่นอกวงเล็บคือจำนวนอะไร เหลือ
จำนวนเหลือ
เหลือเก้าอี้
เหลือเก้าอี้อยู่ เราก็เขียนก่อน
เหลือเก้าอี้อยู่300 ตัว
เหลือเก้าอี้อยู่
300ตัว
300 ตัว
300
วิธีทำนะ เสร็จแล้วบรรทัดสุดท้ายคือ มีเก้าอี้ทั้งหมด
มีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว
เก้าอี้ทั้งหม
มีเก้าอี้ทั้งหมด
ด800ตัว
นะนำ500มาบวก
บวก
800เท่ากับ
300
300
800
เท่ากับ
ร้อย
800ตัว
800
สรุปคำตอบข้างล่างม
มีเก้าอี้ทั้งหมด
แม่บ้านเหลือเก้าแม่บ้านมี
800 ตัว
ีเก้าอี้ทั้งหมด800
เก้า ทั้งหมด
800 ตัว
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 เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
ทีนี้นักเรียนค่ะ ครูจะบอกว่าข้อสอบนะ2ขั้นตอนเนี่ย แสดงวิธีทำแบบเนี้ย5คะแนนนะจ๊ะลูก ใน1ข้อเนี่ย5คะแนนนะ ครูเอามาสอนย้ำให้ทบทวนให้เนี่ย5คะแนนนะคะ
เยอะจังเลย
ใครไม่ฝึกใครไม่มา ดูไม่มาฟัง ถึงเวลาสอบไม่ได้ ไม่รู้นะ อย่าหาว่าครูใจร้าย ครูบอกแล้วนะ ครูบอกแล้วนะว่าแนวข้อสอบมีแบบนี้นะ แต่ไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปจำโจทย์ค่ะ โจทย์ไม่เหมือนกันแน่นอน ไม่ต้องไปจำโจทย์ เข้าใจวิธีการนะ ให้หนูเข้าใจวิธีการพอ อ่ะดูต่อ ตรุษจีน อากงขายไก่ต้มได้50ตัว ตัวละ250บาท โอ้มีฟาร์มไก่เลยนะเนี่ย อาม่าขายเป็ดต้มได้40ตัวโอ้เลี้ยงทั้งเป็ดทั้งไก่เลย ตัวละ350บาท ใครขายได้เงินมากกว่าและมากกว่ากี่บาท ข้อนี้ต้องตอบกี่คำถามคะ
สอง
สองคำถามถูกต้องคำถามที่หนึ่งถามว่าใครที่ขายได้เงินมากกว่า แล้วก็คำถามที่สองใส่ตัวเลขมาว่ามากกว่ากี่บาท
มากกว่าเท่าไหร่
มากกว่า
ถามว่า วิธีที่อยู่นอกวงเล็บมาจากคำว่ามากกว่ากี่บาท ไม่ใช่เงื่อนไข มากกว่ากี่บาท น้อยกว่ากี่บาทครูสอนแล้วว่ามันต้องเป็นวิธีอะไร
วิธี
น้อยกว่า
ลบ
ลบถูกต้องเก่งมากค่ะสุพางลบ เครื่องหมายลบอยู่นอกวงเล็บค่ะ เปรียบเทียบกันระหว่างใครกับใครคะสองคน
อาม่ากับ
อากงกับอาม่า
อากงกับอาม่า ซึ่งอากงกับอาม่าไม่ได้บอกเป็นจำนวนมาเลยนะ ไม่ได้บอกเป็นจำนวนเงินที่ขายทั้งหมดนะ ของอากงก็บอกเป็นปริศนามา ของอาม่าก็บอกเป็นปริศนามาให้หาเอาเอง ดังนั้น เปิดวงเล็บสองวงเล็บเลยลูก มีวงเล็บอยู่สองวงเล็บด้วยกัน โอ้แม่เจ้านะคะ มีสองวงเล็บนะ
ครูคะ
ทีนี้ครูถามต่อ แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าใครจะเป็นตัวตั้ง รู้ได้ยังไง
กงมากกว่า
หนูจะรู้ได้ยังไงว่าใครจะมาเป็นตัวตั้ง ตัวจำนวนที่ขายได้มากกว่าคือใครล่ะ หนูตอบได้ไหมเนี่ย
ขายมากกว่าก็คือ
คูณออกมาก่อนถูกไหมคะ คูณดูก่อนอ้าวคูณอากงดูซิอากงขายได้เท่าไหร่เนี่ย1202ตัว25
ค่ะ
525โอ้อากงได้12,500 บาทเฉพาะตัว
500
ฟาดไปแล้ว10,000 กว่าบาท
วันนี้ก็ได้
ทีนี้มาดูอาม่า อาม่าได้กี่บาทเนี่ย02ตัวเช่นเดียวกัน4
อาม่า
5 20
ห้า
ทด2 4 32 13 14โอ้โห
สาม
ใครขายได้มากกว่า
อากงเหรอ
อากงอาม่าอาม่า
อาม่า ดังนั้นตัวเลขที่เป็นของอาม่าต้องมาเป็นวงเล็บแรกค่ะ มาเลยอาม่า
สี่ สี่คูณ350เหรอคะ
ต้องเอาตัวเลขของวงเล็บอาม่ามาเขียนก่อนเลย ตามด้วยอากง นะคะ
ห้าสิบคูณ250
ยังไงก็ต้องอาม่าอยู่แล้ว ใช่ไหม ต่อให้อากงขายได้กี่บาทต่อให้อากงขายได้กี่บาทก็ต้องเป็นของอาม่านะฮะ
เพราะว่าอาม่าขายแพง
อ่ะ
ก็อาม่าขายแพง
ต่อค่ะมาแสดงวิธีทำกัน
สอง ปีเลย
หนูต้องเขียนวงเล็บนี้ก่อนแล้วค่อยเขียนวงเล็บนี้
จบ ไอ้ ป้าจบ แต่
ฟังคุณครูฟังคุณครูนะ
นั่นแหละตอนหลังก็ให้มันเลี้ยงน้อง
ฟังคุณครูนะคะ
มาม่าก็ให้มันเลี้ยง
หาในวงเล็บที่หนึ่งก่อน
น้อง ไอ้เพื่อนเขาก็จบเพื่อนเขาก็เรียนทำมหาลัยเนี่ย
นี่คือหา วงเล็บที่หนึ่งก่อน แล้วมาหาวงเล็บที่สองเสร็จแล้วค่อยมาลบครั้งที่สามเนี่ย
ออนไลน์ ก็นั่นแหละก็สุดแท้แต่เขาจะคิดเขาจะคิดยังไงไม่รู้
ลบ สุดท้ายทีหลังเลย
แต่บอกว่าก็ช่วยได้แค่นี้เขาบอกว่าป้าทำได้แค่นี้ เพราะว่าป้าก็ไม่
บ้านใครเอ่ยขอปิดไมค์ก่อน
ก็ทำอะไรไม่ได้หนูก็อยู่อย่างนี้
บ้านพีรพัฒน์
อ๋อธีรพัฒน์ปิดไปก่อนเนาะ นะคะ เดี๋ยวความลับของครอบครัวเราจะได้ยินหมดนะเราปิดไปก่อนเราต้องรักษามารยาทอ่ะ ต่อ เราก็จะไปแสดงวิธีทำลูกแสดงวิธีทำกัน ไม่ต้องกลัวมาเรามาแสดงวิธีทำเราเอาวงเล็บที่หนึ่งมาเขียนก่อนเลย40กับ350เป็นอาม่าใช่ไหมเอาอาม่ามาเขียนก่อนว่ามาอาม่าอะไรคะ
อาม่าขายไก่ เฮ้ยอาม่าขายเป็ด
อาม่าขายเป็ดต้มอาม่าฉลาดนะ อาม่าขายไอ้ที่ราคาแพงกว่าเป็ดแพงกว่าไก่อะขายเป็ดต้มได้กี่ตัวนะ
เป็ดต้ม ขายเป็ดต้ม
40 ตัว
40 ตัว
ได้ ตัว
ตัวละกี่บาท
ตัวละ
ตัวละ350
โอ้อาม่าเล่นของแพงซะด้วยอ่ะ
แพง
แล้วเราสรุปคำตอบที่อาม่าขายได้ก่อน
อาม่าขาย
สรุปคำตอบว่าอาม่า
ได้ทั้งหมด
ขายเป็ดได้ทั้งหมดถูกต้องเราใช้คำว่าทั้งหมด มาช่วยค่ะ นะคะ
14,000
เราคูณออกมาก่อน350คูณ 40
10 คูณ40
14,000 บาทนะอันนี้คืออาม่าต่อไปเราก็บอกอากงทีเนี้ยอากง
บาท อากงขายไก่ต้มได้
อ่ะ อากงขายไก่ต้มได้วงเล็บหลังนะคะอันนี้วงเล็บหลังนะ50ตัว
50 ตัวตัวละ250 บาท
คนอื่นไปไหนหมด ธนพรยังไหว้ไม่เสร็จใช่ไหมเสียงหายจ้อยไปเลยเนี่ย
ธนพรหยุดค่ะ
นี่เร็วบรรทัดที่3เขียนว่าอะไร
อาม่าและอา
ยังหาคำตอบอาม่าก่อนไปหาคำตอบอากงก่อน ต้องบอกว่า
อากงขาย เป็ดเอ้ย
ไก
อากง
่
ไก่ต้มทั้งหมด
ต้มได้ หมด
เอา
250 คูณ 50
250คูณ50เป็นเงิน
12,050 50
12,500 บาท โอ้ยอันนี้ต้องเป็น 14,000 บาทคุณครูเขียนไม่จบ เห็นเลขศูนย์หายไป
ก็เท่ากับ
สองเท้าด้วยเหมือนไดโนเสาร์หรือว่าแกคือ
ดู
ได้
แต่ดูการ์ตูนอยู่นั่นแหละคงได้สอบหรอกการ์ตูนเนี่ยครูคงเอามาออกข้อสอบหรอก
พี่ริวค่ะ
นะคะ ต่อไป
อยู่
บรรทัดต่อไปเมื่อเราหาคำตอบในวงเล็บทั้งสองวงเล็บเสร็จแล้วขั้นสุดท้ายคือ
ขายขาย ขาย
ถูก
ได้เยอะ
ใครขายหนูจะเขียนว่าใครไหมหนูรู้แล้วว่าใครอ่ะหนูได้คำตอบแล้วหนูต้องบอกว่าอา
อาม่า
ม่าหนูต้องเขียนเลยว่าอาม่า
อาม่า ขายได้เงินมากกว่า
ขายได้เงินมากกว่า
เงินมากกว่าอากง
เอาคำนวณทีเนี้ยคำนวณเลยทีเนี้ย
1,500ค่ะ
14,000 ลบ 12,500เหลือกี่บาท
4,000 ลบ 12,000 1,500ค่ะ
เหลือ
1,500
1,500 บาทเนี่ยนะคะอาม่าขายได้เยอะกว่าอากงนะ 1,500 บาทได้คำตอบทั้งสองคำตอบแล้วค่ะก็ตอบว่าอาม่า ขาย ได้เงิน
ได้ เงิน
มากกว่า
อากง
อากง10,000ไม่ใช่10,000 1,500
1,100 บาท
ได้คำตอบแล้วข้อสอบ advance นะคะอันนี้เป็นข้อสอบ advance สำหรับเด็กนะมีหลายชั้นนะมีสองวงเล็บแล้วมีเครื่องหมายนอกวงเล็บละคน นะ ใครไม่ฟังก็เรื่องของหนูเถอะครูเหนื่อยที่จะพูด แล้วแต่สอบออกมาไม่มีการช่วยใดๆทั้งสิ้น
ลบ
ได้เท่าไหร่ก็ตัดไปเลยตามนั้น
หน้ามีเงิน
ต่อค่ะ นาน่ามีเงิน191 บาทญาติให้อั่งเปาวันตรุษจีนโอ้โห
จะให้อังเปาในวัน โอ้
เหมือน
พัน
ละพีพงษ์ใช่ไหมเมื่อกี้ละพีพงษ์หรือใครบอกว่า
แล้วพี่
ได้1,000อ่ะ นี่คือยังไม่ทุกคนนะอันนี้ญาติค่ะญาติ
โอ้
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ญาติเยอะโอ้โหคนนี้ให้500คนนี้ให้300คนนี้ให้100รวมแล้วได้
9 บาท
299 บาทโอ้แสดงว่าต้องมีคนที่ให้แบบ99แบบเศษ99มาเลย199อะไรแบบเนี้ยเนาะ นะคะ <laughs> ก็เลข9เลขดีไงเขาถือว่าเอ้ยตรุษจีนเลข8คนจีนบอกเลข8เป็นเลขมงคลเนาะคนจีนเนาะ
อุ้ยแสดงว่าต้องเลขมงคลเพราะหนูเลขที่28
เลข8เลขมงคลของคนจีนนะคะเนี่ยอ่ะเข้าสู่โจทย์ปัญหาเรานาน่าได้อั่งเปาตั้ง2,099
ไม่ใช่
บาทเนี่ย
บวก
บวกถูกต้องตรงนี้เป็นบวกค่ะ ให้อั่งเปา
บวกแน่นอนเพราะญาติให้อังเปา
ปิดวงเล็บเลยนี่คือบวก ถัดไปนำไปซื้อเสื้อซื้อของวิธีอะไร
ไม่ได้ ลบ
ลบเก่งมากลบเสื้อซื้อเสื้อกี่บาทยังไม่รู้ก็เปิดวงเล็บปิดวงเล็บวิธีอะไรคะตัวละวิธีอะไรคะ
ลบ ตัวละน่าจะ
วิธีตัวละก็เป็นวิธีคูณ
ลบ
วิธีคูณถูกต้องค่ะมันจะมาลบยังไงเราซื้อ2ตัวมันจะ350ลบ2ได้ไหมอ่ะ
คูณ
มันใช่ไหมความเป็นจริงแล้วมันใช่ไหม มันต้องคูณเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วทีเนี้ย191บวก
191 บวก 2,099
2,099 ลบด้วย2คูณ 350
คูณ 50
เท่ากับสี่เหลี่ยมน่ะ advance มาแล้ว
ในวงเล็บ
เปิดวงเล็บ2วงเล็บเลย
แล้ว
เครื่องหมายสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายคือวิธีลบนะทำในวงเล็บหน้าก่อน วงเล็บหน้าเขียนว่าอะไรคะ
นาน่ามีเงิน
เก่งมาก ถ้าสุภางหนูจะได้เกรด4ครูแน่นอน ฟันธงเลยนะคะ ยาติกาก็เหมือนกัน มาติกาไม่ใช่ยาติกา
ยัดกา
นาน่ามีเงิน
มีเงิน
มีเงิน
191 บา
191
91 บาท
ท
บาท
ญาติให้อ่างเปา
ญาติให้อั่งเปาในวันตรุษจีน
เอาสั้นๆนี่แหละ รู้แล้วว่าอ่างเปาวันตรุษจีนแน่นอน ญาติให้อ่างเปา 2,099
99
2,099 บาท
บาท รวมยอดก่อน นาน่ามีเงินทั้ง
นาน่ามีเงินทั้งหมด
เก่งมาก รวมยอดก่อน นาน่า
น่ามีเงินิ
มีเง น
ทั้ง
เดี๋ยวหนูคิดก่อน
หมด
ทั้งหมด เอา191บวก2,099มีเงินกี่บาทคะ
แป๊บค่ะ
โอ้ my god ไม่ใช่ศูนย์
1 10 19 9ทด1
2,290 บาท
2,290 บาท
มีเงิน 2,290 บาทค่ะ
แล้วก็
อันนี้คำตอบในวงเล็บได้แล้ว ทีนี้นอกวงเล็บ ก็มีอีกวงเล็บหนึ่ง เอาอีกวงเล็บหนึ่งก็คือนำไปซื้อ
ไปซื้อเสื้อ ไป
นำไปซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อ สองตัว
ตัว
ซื้อเสื้อสองตัว เขียนรายละเอียดมาก่อน ตัวละ ซื้อเสื้อให้แม่อ่ะ
ตัวละ 200 เหรอ
ตัวละสองตัว
ตัวละ250ป่ะ
150 บาท
ใช่ไหม210เนาะเอ้ย350ตัวละ350นะคะ
ฮะ จำไม่ได้
ตัวละ350 บาท ต้องสรุปที่ซื้อเสื้อทั้งหมดก่อน นาน่าซื้อเสื้อทั้งหมด
700
นาน่าซื้อเสื้อ
ร้อย
ทั้งหมด700 บาท
ทั้งหมดอ่ะคูณออกมาก่อน หนูอย่าสรุปเลย หนูคูณเป็น step แบบนี้นะ เดี๋ยวหนูจะได้คะแนนแบบไม่เต็ม 100% เดี๋ยวจะโดนหักนั่นหักนี่ เขียนรายละเอียดให้เขาด้วย
เท่ากับ
ไม่เอา700มาเฉยๆ ต้องบอกด้วยเกิดจากอะไรคูณอะไรนะคะ
35
อ่ะเสร็จแล้วเราได้คำตอบของสองวงเล็บเสร็จแล้ว คนอื่นว่าไงทำไงต่อคะ
ค่ะ แล้วก็นาหน้า
นอกวงเล็บเขาทำอะไร
นา
จับมา
นำมาลบ
น่า
ลบกัน
กัน
เขียนเนี่ยบรรทัดสุดท้ายนาน่าเหลือเงิน
เหลือ เงิน
นาน่า
นาน่าเหลือเงิน
เหลือเงิน ใครไม่ตั้งใจเรียนทำข้อสอบไม่ได้เด้ออ้าว2,900ไม่ใช่
เท่ากับ
2,290 ลบ700
ลบ700เท่ากับ1,590
1,000เท่าไหร่คะ500
950 9 900
590 บาท 1,590 บาทนะคะเหลือเงิน
บาท
สรุปคำตอบข้างล่าง
ค่ะ 100
หน้าเหลือ
เวลาแสดงที่ทำตรงคำตอบเนี่ย เขียนสิ่งที่โจทย์ให้หาแบบนี้นะ
90ใช่ค่ะ
ห้ามเอาแต่ตัวเลขมา ต้องเขียนรายละเอียดที่โจทย์ถามหามาด้วยเนี่ย ต้องเขียนว่านาน่าเหลือเงินเป็นตัวหนังสือมาด้วย อย่าเอามาแต่ 1,590 บาทนะคะ เพราะมันเป็นคะแนน โอเค
ค่ะ
คำตอบของโจทย์ปัญหา เขียนแบบไม่ใส่หน่วยได้ไหมคะ หักค่ะ ได้ค่ะ แต่โดนหักคะแนนค่ะ ใส่มาด้วย หน่วยเขาเป็นอะไร เป็นบาทเป็นผล
บาท เงิน
เป็นกิโลกรัม
เงิน จบ
เป็นตัว เป็นต้นอะไรใส่มา ให้รู้เรื่องนะคะ เป็นไงคะ คิดว่าตัวเอง จะได้ไหมสอบอ่ะ จะได้ไหม
ไม่มั่นใจ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มั่นใจ โอเค อ่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เอาไว้เท่านี้
ลองทำดูค่ะ
เดี๋ยว บางบ้านก็ต้องไป
ไหว้เจ้า
ร่วมรับประทานอาหาร ไปไหว้ต่อ แต่ 11 โมงแล้วน่าจะเสร็จสิ้นไปแล้วเนาะไหว้เนี่ย โอเคค่ะ เด็กๆ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ ลูก ตารางเรียนหนูมีไหม
และเป็น ความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครู
คุณครู
จ้า บ๊ายบายจ้า